เอาเหรียญสิบมาไว้ทาง งานเดียวเด้อ
เออเอามาให้แม่โดยเฉพาะเลยนี่
อ่ะ เอาเว้ย
<laughs> น่ะ
ดีตัวหยอดข้างไว้เนี่ยอย่าไปหากินเหล้าเด้อกินก็กินพอหาเงินมึงได้บัดนี้ก็บอกเมา
อ่า แกให้โอกาสผม สิ่งที่ดีๆ แกมอบให้ผมหลายอย่างอะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ แกก็หายงหายาให้กินนะพี่ สิ่งดีๆกับแม่มีผมได้รับหลายอย่าง แล้วก็กับเจ้าหน้าที่แถวเทศบาลอย่างพี่ส้ม ทั้งพี่มหาทั้งแม่มีทั้ง พวกนี้แหละ เขาจะเออคอยให้กำลังใจผมแล้วก็เออผมก็จะมีแรงสู้อย่างเงี้ย
แม่มีแกสอนบอกว่า อย่าไปขโมยของคนอื่นครับ
ทำไมเราถึงเชื่อฟังแม่มี
ก็ ไม่มีให้ทำไม่เป็นตัวนับถือครับ
อืม
ก็นับถือแกครับ
อืม
ว่าผมไม่มีแม่ครับ
พี่ก็มองเห็นว่าแกเป็นคนจริงนะ คนจริงที่อยากทำเพื่อเด็ก โดยเฉพาะเด็กเร่ร่อนในขอนแก่นเนี่ย แกทำจริงๆ โดยที่ไม่มีใครบอกให้แกทำ แกทำมานานแล้ว แล้วก็พี่ได้ลงไปเจอแก พี่ก็ไปเห็นการทำงานของแกในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็คือ แกทำหน้าที่เป็นแม่แทนแม่แท้ๆของเด็กเหล่านี้ ซึ่งเด็กๆก็จะเรียกว่าแม่มี แม่มี ให้ข้าวให้น้ำ ไม่มีตังค์ใช้เดือดร้อนก็ให้ตังค์ เลี้ยงมาทำมาโดยไม่หวังผลตอบแทน พี่ว่าคนนี้เป็นจิตอาสาเพื่อเด็กจริงๆ ที่มองเห็นรูปธรรมก็คือเด็กเทใจให้แก เด็กกลุ่มเด็กเร่ร่อนในเมืองเนี่ย ซึ่งบอกให้เลยว่าเป็น เป็นกลุ่มที่ยากมากที่จะเชื่อฟังใคร แต่เด็กกลุ่มนี้รวมกลุ่มกันอยู่หลายคนด้วยนะ แต่เคารพและศรัทธาในตัวแม่มี แล้วก็ยอมให้แม่มีบอกสอน มันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กเหล่านี้
คนคนคน คน
ในส่วนของกลุ่มโรงแตกนี้ก็หลังจากเรารู้ว่าเขาทำงานดูแลเด็กกลุ่มนี้อยู่ เหมือนกันครับ เหมือนกับแม่มี เราก็พยายามที่จะลงไปหนุนเสริม หนุนช่วยให้ เหมือนกับเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ให้เด็กกลุ่มนี้
นี่คือที่มา ของเอ่อโรงแตก
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นร้านทำโลง
ทำโลงศพครับ
เอ่อครับ ซึ่งจริงก็คือเป็นเป็นเป็นอาชีพ เป็นกิจการ
ของพี่กุ้ง
ของกุ้งซึ่งปัจจุบันเนี่ย
ครับ เป็น
มาเป็นเครือข่ายแล้ว
คณะทำงานดูแลเด็กชายขอบ
เออครับ พี่จักรเมื่อก่อนเป็นเป็นแก๊งโลงแตกนะตอนนี้กลายเป็นกลุ่ม
ลง
โลงแตกแล้วนะครับ
พยายามทำให้มันเป็นด้านบวกมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ คือจากเด็กที่เมื่อก่อนถ้า พัฒนาต่อไปไม่ตายก็ติดคุก
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือกลายมาเป็นเด็กที่นะครับ มี กระบวนการเรียนรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โรงแตกนี่แต่นี่คือเป็นกลุ่ม
นี่เขาตั้งกันแบบ
เด็กๆเล็กๆครับ
สนุกบ้านเราทำพวกหีบศพแล้วก็ตั้ง บ้านเราโลงแตกไปเลยเด็กน้อยมันก็เลยพูดกันเล่นๆกัน
<laughs> อ๋อ แล้วก็ในนั้นก็เป็นลูกชายหนึ่งคน
ใช่ค่ะ
ครับแต่ว่าสมาชิกหรือว่าเพื่อนของลูกชายที่เข้ามาอยู่ด้วยก็อยู่ในกลุ่มของเด็กที่เป็นเอ่อเด็กนอกระบบเหมือนกันเหรอครับ
แต่มาเยอะมันก็จะเสียงดัง
เจอตำรวจลงมากเขาก็เลยถอยห่างกัน
ปัญหาที่เด็ก เหล่านั้นโดนเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะส่วนใหญ่ยาเสพติด
ดมกาว ทั้งกัญชาทั้งยาบ้า
อืมก็เลย ติดร่างแหเป็น ที่ซ่องสุมของเด็กไปด้วย
ใช่
วิธีจัดการก็คือ เมื่อเกิดปัญหาก็ เริ่มจากคุย เริ่มจากคุยกันว่าจะแก้ปัญหายังไง เด็กก็มาช่วยกันคิดช่วยกันคุย แล้วถ้าถ้าเจอแบบที่ทำผิดจริงๆ ก็ต้องคัดออก คัดออกจากบ้านหลังนี้
แต่ปัจจุบันนี้มันก็เป็นฐานเป็นมีแนวความคิดในการจัดการที่เป็นระบบขึ้น แล้วทางมหาเข้ามาตรงนี้ได้ยังไง
ในยุคแรกที่รู้จักกับเด็กบางส่วนแต่ยังเป็นกลุ่มเด็กจำนวนน้อยอยู่
ครับ
อ่า เราก็พยายามที่จะค้นหาว่าเด็กกลุ่มนี้อยู่ที่ไหนบ้าง ก็เด็กก็เริ่มให้ข้อมูลว่า อ่า ในแต่ละกลุ่มแก๊งที่ตัวเองอยู่นี่ เราขึ้นตรงกับใคร มีใครดูแลเราอยู่เด็กก็แนะนำว่าป้ากุ้ง
ครับ
ป้ากุ้ง เด็กบอกก็เลยชวนได้มาเจอกัน ผมก็เห็นแนวคิดพี่กุ้งที่แกดูแลอยากดูแลเด็กพวกนี้โดยธรรมชาติไม่มีใครบอก คือเพื่อนลูกมาอาศัยอยู่ไม่มีที่ไปอะไรเงี้ยก็ดูแล
มาอยู่นี่มาทำอะไรบ้างอะ
ช่วงแรก ๆ ก็มาอยู่กับป้า ยัง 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 ยังไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ ก็ หลังจากนั้นก็มาทำงานล้างจาน ล้างจาน แล้วก็มาเริ่มมาทำสีโลง มาทำโลงศพ ทาสี หัดทำ ทาสีก่อน
แล้วงานที่เราทำนี่คือเป็นอาชีพ
เป็นเป็น
ได้
ใช่ค่ะ เป็น เป็นอาชีพ เป็นอาชีพสามารถ สามารถเรียนจบแล้วสามารถไปทำงานที่ไหนที่เขา คล้าย ๆ แบบเป็นทำงานเฟอร์นิเจอร์อะค่ะ ทำพวกโซฟา ทำอะไรอย่างงี้ได้เหมือนกันค่ะ
คือแรกๆปอยเขาก็ต้องนั่งรถสองแถวมันสองต่อกว่าจะมาถึงที่ทำงานเขาเขาก็เลยว่ากะว่ามาขอนอนที่นี่จะได้ไปมาสะดวกเนี่ยค่ะแต่ว่ามันก็จะว่าเป็นภาระมันก็ไม่เป็นภาระเพราะว่าเด็ก เขามีปัญหาหรือเขาคิดไม่ออกอะไรเขามาพึ่งเราเราก็ต้องเป็นที่พึ่งให้เขาพ่อแม่เขาอาจจะไม่กล้าไปบอกกล่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเด็ก เป็นโน่นเป็นนี่มาถูกจับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลเขาคือเราก็ให้ที่คำปรึกษาเขาหรือว่า เขาเดือดร้อนพวกเรื่องเงินพวกอะไรเราก็ช่วยได้ก็พอช่วยไป
พอเรามาจัดการเรียนรู้แบบนี้เข้าค่ายอบรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง เน้นทักษะชีวิตผ่านอาชีพต่างๆ เขาแฮปปี้ถ้าเรียนแบบนี้เด็กกลุ่มนี้เอา
ครับ
และกำลังไหลทะลักชวนกันมา
อืม
แล้วได้เทียบวุฒิกับกศน โชคดีที่กศนอำเภอเมืองขอนแก่นเข้าใจ
อืม
เข้าใจแล้วบอกว่านี่แหละคือการเรียนรู้ จริงๆ การเรียนรู้แบบมีชีวิต ครับ แล้ว แล้วเขาก็เทียบวุฒิให้ ซึ่งเป็น เป็นสิ่งที่สังคมยุคนี้ต้องใช้
ครับ
ครับ เด็กกลุ่มนี้ก็เลยมีความหวัง กำลังชวนกันมา ชวนกันมา ทุกเทอม ทีมเจ้าหน้าที่ก็จะชวนกันรวบรวมเด็กเข้าสู่ระบบกลับสู่ระบบ ซึ่งเป็นระบบกศนใหม่
ครับ
ที่ไม่ได้ ที่ ที่มีความยืดหยุ่นมากกว่ากศนปกติ
อืม
นะครับ ในส่วนโครงการนี้
ครับคือแทนที่ต้องเข้าไปนั่งเรียนในห้องเรียน
ใช่ ครับ
ไปใช้เวลาก็ลงมาหา
ครับ
เด็กแล้วก็ ดูที่การเรียนรู้ไม่ใช่แค่การ อ่านหนังสือทำข้อสอบ
ครับ เพราะถ้าดูแค่จุดนั้นกลุ่มนี้ก็คือหมดอนาคตครับ
ครับ หมดหมดครับผม คือไอ้โครงการนี้ไอ้ตัวหัวใจมันเนี่ยก็คือ
สร้างทักษะอาชีพแล้วก็
ทำให้เอ่อเกิดทักษะอาชีพ
ครับ ครับ
กับเด็กที่ ไม่มีโอกาสได้ได้ได้เรียนได้ทำอะไรในระบบ แต่ว่าที่สำคัญอีกด้านหนึ่งคือมันดึงเด็ก
ใช่ครับ
เอ่อจากด้านมืด
ครับ
กลับเข้ามาเอ่อได้รับการยอมรับ
ใช่ครับ
ในสังคมมาอยู่ในที่สว่าง
ใช่ จบจากนี่ พอได้วุฒิการศึกษาจะไปเรียนต่อเขาก็สามารถเรียนต่อได้
มีทำอะไรบ้างครับตอนนี้
คน ก็มี
ในโครงการนี้
สวนเกษตรของพี่กุ้งเนี่ย ก็จะพวกนี้ลุงแตกนี่ก็จะไปอยู่ดูแลผักปลอดสารพิษ
ครับ อย่างเช่นไปให้ ทำแปลงเกษตรให้ อย่างน้อยให้เด็กกลุ่มนี้ไปปลูกผัก เรียนรู้ปลูกผัก แล้วเอาไปกินที่บ้าน ลดค่าใช้จ่าย เพราะมองว่า อ่า ปัญหาเด็กมันเป็นปัญหาร่วมของสังคม หลายภาคส่วนต้องช่วยกัน
แล้วตอนนี้ปอยมาทำอะไรอยู่ที่นี่บ้าง
ก็ ปลูกผักพรวนดินค่ะตอนแรกทำแปลงก่อน
ปลูกผักเหรอ นี่อันนี้คือปอยมาทำเหรอ
ทำ ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นปอย
นี่ก็ร่องรอยมาปลูกไว้หลายอย่างนะตะไคร้กล้วยมะละกอ
อ่า นี่ก็จะเป็น
ฝั่งนี้ปลูกคะน้า
คะน้าผักแค
ผักกาดผักบุ้ง แค
ผักแคแล้วก็ผักกาดขาวห่อ พริกด้วยค่ะพริกก็ปลูกตรงนั้นก็เอาเวลาเราปลูกตรงนั้นแล้วเราจะลกต้นมันไปเพาะตรงฝั่งนู้นนะคะ
อืม นี่เวลาปอยจะเข้ามาทำตอนไหนนี่ก็คือเราเอ่อเข้ามาเองไม่ได้มี
เข้ามาเองค่ะ
เอ่อ ครับ
ก็
นี่เพิ่งปลูกไม่กี่วันเลยนะดูเหมือน
พอ ค่ะใช่อันนี้ปลูกปลูก
นี่ปอยปลูกเองวะ
อันนี้ปลูกปลูกปลูกกับป้า
ปลูกกับป้า
ค่ะสองคนปลูกกับป้าสองคนส่วน
ป้ากุ้งน่ะเหรอ
ใช่ค่ะป้ากุ้งแล้วส่วนปองปองจะมีหน้าที่ตีแปลงขึ้นให้ก็จะมีเด็กผู้หญิง ที่ไปเอาขี้วัวแกบปุ๋ยอะไรมาโรยให้ แล้วก็รดน้ำ
อืมนี่ก็ใช้เป็น
ทีหลัง ค่ะ
อินทรีย์หมดไม่มีใช้เคมี
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่เด็กจะปลูกอะไรนี่เราไกด์เขาหรือว่าเขาปลูกเองใครอยากจะปลูกผักชีก็ปลูกใครอยากปลูกผักบุ้งก็ปลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ครับ ให้เขาเลือกเอง
ครับแล้วเขาเอาพันธุ์เอาเงินเอา
แต่
อะไรมาจากไหนครับ
พันธุ์นี้ก็ เรา เรามีเงินที่เป็นกลุ่ม ใช้เงินกลุ่มครับ
ครับ
ก็ลงทุนให้ในส่วนของเทศบาล เป็นเรื่องพันธุ์ผักเรื่องอะไร ตั้งต้นให้
อืมครับ
ครับ แล้วหลังจากนั้นเขาจะต้องขายผลผลิต แล้วก็ซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่มาลงปลูกอีกที
ครับอันนี้ก็อย่างที่มหาบอกใช่ไหมว่า บังคับไม่ได้ทำต้องแบบเหมือนกับเป็นฟาร์มเป็น
ครับ
คือตามความสนใจของเด็ก ใครสนใจจะเข้ามาทำ
ก็ ก็ ก็มีแนวคิดว่า
ก็
ไม่เน้นปลูกผักแล้วให้ได้ผักครับ
ครับ อ่ะ
แต่เน้นปลูกผักแล้วให้ได้คน
อืม
ไหนคาดหวังว่าแปลงผักอาจจะไม่สวย
ครับ
ผักอาจจะไม่โตงาม แต่อย่างน้อยได้ความสัมพันธ์ของกลุ่มปอยกับแก๊งที่ได้มาเจอกันที่นี่บ่อยๆมากินข้าว
ครับ
มาพบปะ มาทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
กลุ่มโรงแต่งนี่จะเป็นเด็กเยอะ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยสวนเกษตรเนี่ยเดิมทีเนี่ยผมเป็นคนบุกเบิกตั้งแต่สมัยเริ่มต้น ปอยก็มาร่วมด้วย ก็คือทำทำเกษตรทำอะไรประมาณนี้ครับ ถือว่าเขาใช้ได้ แล้วก็ ในกลุ่มมังกรมันจะมีแต่คนแข็งแรงอยู่แล้ว ขุดเสาขุดอะไรได้หมด ปอยก็ได้หมดเหมือนกัน เก่งถือว่าความอดทนเก่งสูง คนหนึ่ง แล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ไปนี่ ผมคิดว่า อนาคตของเขาคงไปได้ไกล ไปไกลกว่าคนอื่น
ตอนนี้ทั้งความรู้สึกนึกคิดทั้งชีวิต เปลี่ยนไปยังไงบ้าง
คือ ตอนนี้ความรู้สึกของชีวิตเปลี่ยนไปคือการได้ มีความรับผิดชอบมากขึ้น รู้จักหน้าที่ของตัวเอง
มองเห็นอนาคต ของตัวเองขึ้นไหมปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้คือ คือมองคือตอนแรก ที่มองเห็นอนาคตที่ดีขึ้นนะคะคือช่วงแรกที่ไม่สนใจเรื่องที่จะเรียนจะไม่เอาวุฒิมสามไม่เอาวุฒิมหกไม่เอาวุฒิอะไรทั้งสิ้นแค่จบปหกก็พอ พอนี้พอไปเรียนต่อกศนก็เรียนเท่าไหร่ก็เรียนไม่จบ จนได้มาเรียนในระบบนี้ค่ะ ก็จะจบแล้ว ก็สิ่งที่คาดหวังก็คือเรียนจบให้พ่อแม่ได้รู้ว่าลูกตัวเองเรียนจบบ้างสิ่งที่หนูคาดหวังคือตอนนี้คืออยากจบปริญญา
คนคนคน คน
ไปพร้อมไป ลุก
จะพาน้องๆเขาไปไหนกันนะครับ
ไปสร้างบ้านให้กับคนที่อยู่เอ่อ สามเหลี่ยมครับ เกี่ยวกับเรื่องสร้างบ้านให้คนจนร้อยมือสร้างเมืองนี่แหละครับ
อันนี้ก็คือเชื่อมกับ เป็นอยู่ในโครงการใช่ไหมครับ
ครับ ของเทศบาลเราครับผม
แล้วนี่ทีมงานมีกันกี่คนครับ
ก็ประมาณสิบ สิบ สิบกว่าๆหรือสิบประมาณ
ทำกิจกรรมร้อยมือสร้างเมืองเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่จะไปพัฒนาเมืองสำหรับโครงการนี้เด็กทั้งเด็กและผู้ใหญ่เห็นตรงกันว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่จะ ทำให้ภาพลักษณ์ของพวกเราเปลี่ยนจากลบไปเป็นบวกได้มากขึ้นสังคมจะได้เข้าใจพวกเรามากขึ้น
พอมีพี่เปียกพาน้องๆมาช่วยรู้สึกกันยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกยินดีที่เด็กเยาวชนเข้ามามีจิตอาสาเข้ามาช่วยงาน
มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขามากถ้าไม่มีเทศบาลไม่มีหลายๆอย่างเข้ามาสนับสนุนมันไม่มี มันไม่เกิดตรงนี้ขึ้นอันนี้ต้องขอบคุณทางเทศบาลเขา
กับตัวเด็กที่ได้เข้าร่วมโครงการมันมีผลอะไรกับชีวิตของเขาบ้าง
ที่เห็นชัดนะครับคือคณะครูอาจารย์นักเรียนที่อยู่ในระบบการศึกษาทั่วๆไปพอมาเห็นเด็กกลุ่มนี้ดูแลเรื่องพวกนี้ให้เขารู้สึกเห็นคุณค่าเสียงเล็กๆน้อยๆที่มาจากผู้ใหญ่ที่เป็นเสียงชม มีคุณค่ากับเด็กกลุ่มนี้มาก เพราะเด็กกลุ่มนี้ขาดเรื่องพวกนี้ ขาดการยอมรับขาดการชื่นชม จาก คนรอบตัว มันมีช่องทางไปถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสเด็กกลุ่มนี้ แล้วแล้วเราได้บทเรียนว่า จริงๆแล้ว ทุกคนอยากเป็นคนดี ไม่มีใครอยากเป็นคนเลวหรอกครับ แต่อยู่ที่ว่าโอกาสและจังหวะชีวิตเขา มันเอื้อให้เขาไปทิศทางไหน ถ้าเด็กไม่มีโอกาสแต่ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาส หรือให้ความสำคัญ มันก็จะเริ่มเห็นผลผลิตเหล่านี้โตขึ้นมา
เมื่อก่อนนี้คนในสังคมจะมองเราว่า
เลวครับ
ถ้าย้อนกลับไปได้ก็ขอไม่เดินเส้นทางนี้ครับ
ก็คือว่าตอนนี้พี่เปียกกับเทศบาลนี่คือให้โอกาสพวกผมมาก
ค่ะ
ถ้าไม่มีก็ไม่มีพวกผมทุกวันนี้แหละ
จากคนที่อยู่ต่ำที่สุด พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมาเกือบถึงร้อยแล้ว
ก็ให้เรามีอาชีพติดตัวมีการศึกษาตัวไว้เผื่อข้างหน้าจะได้ไปเรียนที่สูงๆกว่านี้
ผู้ใหญ่ต้องการให้เด็กๆทุกคนพัฒนาตนเองก็ต้องลองคิดพิจารณาดูว่า ถ้าเขาพูดมาอย่างนั้นเราก็ต้องแอคทีฟตัวเองแล้วก็ข้าม พ้นสิ่งที่เขาสบประมาทเรา เขาสบประมาทมาเท่าไหร่เราก็ยิ่งตอบรับ และข้ามมันไปให้ได้ ให้ยิ่งกว่าที่เขาสบประมาทเรา ถ้าเราทำได้เมื่อไหร่นั่นแหละครับ เราถึงจะเป็นยอดคนแล้ว
ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าปัญหาเด็กชายขอบในสังคมเมืองไม่ใช่ปัญหาเฉพาะของจังหวัดขอนแก่นเท่านั้นสิ่งที่เทศบาลนครขอนแก่นทำผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างทั้งในเรื่องของแนวคิดทั้งในเรื่องของวิธีการจัดการนะครับไม่ว่าจะในด้านที่ประสบความสำเร็จหรือว่าในด้านที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือเมืองใหญ่หรือว่าเทศบาลต่างๆที่มีปัญหาเช่นเดียวกันกับนครขอนแก่นก็สามารถที่จะเอาต้นแบบนี้ไปปรับใช้ได้ และนี่ก็เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาบนพื้นฐานของการมองชีวิตมนุษย์ผู้อื่นนะฮะเป็นมนุษย์เหมือนกันกับเราไม่ว่าจะสูงต่ำดำขาวยากดีมีจนอย่างไรนะครับและนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรจะปฏิบัติหรือว่าเป็นแนวทางที่มนุษย์ควรจะปฏิบัติกับมนุษย์มากที่สุดใช่ไหมครับ
สิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนโครงการ สิบหก สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
พบกับรายการคนค้นคนได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าแต่ว่าก่อนจากกันน้องๆที่จะออกค่ายกับสิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนก็อย่าลืมนะครับห้าค่ายค่ายละ ห้าหมื่น บาทมารอน้องๆอยู่แล้วรีบส่งโครงการกันเข้ามานะครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้ากับคนค้นคนบ่ายสองโมงตรงทาง โมเดิร์นไนน์ทีวีสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
บกพร่องทางการเรียนรู้ครับ เรียนได้แต่ว่าช้าครับช้ากว่าหมู่ครับ
แต่เพราะเห็นว่าคุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่ผลการเรียนเพียงอย่างเดียว ท็อปจึงพยายามฝึกฝนตนเองในสิ่งที่เขารัก จนทำให้เด็กพิเศษคนนี้มีความสามารถพิเศษหลายด้าน
เอาล่ะก่อนที่ผมจะหยุดพูดนี้ขอฝากคติธรรม ความเกรงใจเป็นสมบัติของคนดีแต่ว่าการทำดีไม่ต้องเกรงใจใคร
คอยพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคนค้นคนในการก้าวขึ้นสู่ขวบปีที่ สิบเอ็ด สิบสอง คนค้นโลก พฤษภาคมนี้
เกิดเป็นคนต้องทนต้องสู้ จะอยู่จะเป็นอย่างไรไม่สำคัญ ความฝันยังมีเรี่ยวแรงยังไหว บนความไม่แน่นอนยังมุ่งมั่นจะก้าวไป มั่นใจต้องทำได้สักวัน เกิดมาแล้วต้องทำความดี ไม่มีใครจะเห็น